สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
ลูกโป่ง
เราจะมาขับจักรยานทับลูกโป่งกันใช่ไหมลูก โอ้โห นี่ก็คือยานพาหนะของเรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปขับรถทับลูกโป่งกันใช่ไหมลูก โอเคค่ะ ไป เดี๋ยว myfriend ขออนุญาตไปเตรียมสถานที่ก่อนนะ โอเคไหม ไป อ๋อไหน โอ้ มีบล็อกบล็อกด้วยเหรอคะ ว้าว โอ้โห ณ ตอนนี้นะครับ myfriend ก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะ นี่นะครับ ลูกโป่งบอลเรานะครับ myfriend เอาเลยครับ เอาลีแตกเปล่า โอ้ ไม่แตก ไม่แตก เอาไหม เอาไหม เหยียบแรงๆ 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 ถอยหลัง ถอยหลัง ถอยหลังไป ถอยหลังไป ถอยหลัง ถอยหลัง โอ้ย ไม่แตก เหยียบแรงๆ ให้ลูก เหยียบแรงๆ เหยียบแรงๆ เดี๋ยวเร็ว ขับรถมา เหยียบรถมา เหยียบ เหยียบมัน เหยียบมันเลย โอ้โห แตกไปหนึ่งแล้ว เอาเร็วๆ ลูกที่สองค่ะ ลูกที่สอง เออ เลี้ยวรถไป เลี้ยวรถไปเลย เลี้ยวรถไป ไม่ต้องยกล้อลูก เลี้ยวรถไปเลย ไป เร็วๆ เร็วๆ โอ้ ลูกที่สองไปอีกแล้ว ลูกสุดท้าย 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 โอ้ น้ำไหลลงเลยเหรอ เอาเลย ลูกสุดท้ายแล้ว ลูกสุดท้ายแล้ว เอาดูสิ ดูสิ ลูกสุดท้าย ลูกสุดท้าย เอาเร็วๆ เร็วๆ หนึ่ง สอง เอา เฮ้ย โอ้ ว้าว วันนี้ภารกิจเราก็เสร็จแล้วนะครับผม ใช่ไหมคะ โอเค บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายกล้องก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จิ้ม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  โอเคค่ะ ไปแล้วนะ วู้